สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แผนกวิชาช่างกลโรงงานนะครับ ในแผนกวิชาช่างกลโรงงานเรานะครับ ก็เปิดสอนอยู่หนึ่งหลักสูตรด้วยกันนะครับ ก็คือหลักสูตรปวชนะครับ ในหลักสูตรปวช สาขาช่างกลโรงงานนะครับ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ การออกแบบและเขียนแบบนะครับสองนะครับ การสร้างชิ้นส่วนเครื่องจักรกลนะครับที่ทันสมัยนะครับ เช่นนะครับ การสร้างชิ้นส่วนเครื่องจักรกลนะครับ ที่ควบคุมด้วยระบบ ซี เอ็น ซี นะครับ ที่มีโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เป็นตัวควบคุมนะครับ สองนะครับ การเขียนแบบและออกแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับสามนะครับ การวัดและตรวจสอบนะครับ แล้วก็สี่นะครับ งานซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรกลนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เราจะพาเข้าไปดูด้านในของแผนกวิชาช่างกลโรงงานนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเชิญครับ
ค่ะ อันนี้นะคะคือแผนผังคุณครูประจำแผนกวิชาช่างกลโรงงาน และแผนกวิชาช่างซ่อมบำรุงและแผนกวิชาเทคนิคอุตสาหกรรมค่ะ
ครับในสาขาช่างกลโรงงานนะครับ ในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ในระดับชั้น ปวช ของช่างกลโรงงานนะครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับเครื่องจักรนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับประเภทของเครื่องตัด นะครับ เครื่องตัดของแผนกช่างกลโรงงานนะครับ มีอยู่สี่ประเภทด้วยกัน แต่วันนี้นะครับจะมายกตัวอย่างให้ดูสองประเภทนะครับนะครับประเภทที่ หนึ่งนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เครื่องเลื่อยกลแบบชักนะครับ เครื่องเลื่อยกลแบบชักกับลักษณะการทำงานของมันนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเพลาข้อเหวี่ยง ส่งกำลังไปถึงมอเตอร์นะครับ แล้วก็มาสายพานนะครับ ครับถัดมานะครับก็จะเป็นเครื่อง เลื่อยสายพานนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับก็จะนิยมใช้เป็นจำนวนมากนะครับในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งลักษณะการทำงานของเครื่องเลื่อยสายพานนะครับ ก็ลักษณะการทำงานก็จะเป็นหมุนวงกลมนะครับ ความสะดวกรวดเร็วนะครับ รวดเร็วกว่าเครื่องเลื่อยกลแบบชักแน่นอนนะครับ ครับถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ติดตามเกี่ยวกับ ประเภทของเครื่องรับคมตัดครับครับสำหรับ งานรับคมตัดนะครับ ก็ จะเป็นเกี่ยวกับ ใช้เครื่องเจียระไนนะครับ ตั้งพื้นนะครับในการเจียนะครับ ก็จะเป็นเจียเกี่ยวกับ มีดกลึง นะครับ รับคมตัดมีดกลึงหรือแล้วก็รับคมตัดดอกสว่านนะครับ เดี๋ยวเชิญมารับชมได้เลยครับ
สำหรับหลักสูตรสาขาช่างกลโรงงานของเรานะครับ ในระดับชั้นปวชนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรกลพื้นฐานนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ก็เป็นเครื่องกลึงแกนศูนย์นะครับ เครื่องกลึงจะมีทั้งหมดอยู่สี่ประเภทนะครับ ในส่วนของเครื่องนี้เราเรียกว่าเครื่องกลึงแกนศูนย์นะครับ มีไว้สำหรับในการผลิตชิ้นส่วนนะครับ เครื่องจักรกลนะชนิดต่างๆนะครับ อันนี้ก็สามารถผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการกลึงชิ้นงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกลึงปอกกลึงปาดหน้ากลึงเกลียวนะครับกลึงเรียวเป็นต้นนะครับ ก็สามารถมีพื้นฐานในการ ใช้งานของเครื่องได้นะครับ
ค่ะในหลักสูตรนะคะสาขาวิชาช่างกลโรงงานนะคะในระดับชั้นปวชนะคะจะมีการเรียนการสอนนะคะเครื่องจักรกลพื้นฐานนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเจาะนะคะเครื่องเจาะนะคะจะมีทั้งหมดสามประเภทนะคะก็จะมีหนึ่งนะคะเครื่องเจาะตั้งพื้นนะคะสองเครื่องเจาะตั้งโต๊ะนะคะแล้วก็สามนะคะเป็นเครื่องเจาะรัศมีแต่วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมาสาธิตเครื่องเจาะตั้งโต๊ะให้พวกเราดูนะคะอันดับแรกนะคะง่ายๆเลยนะคะการใช้งานนะคะก็จะมีการเปิดเครื่องนะคะเราก็กดเปิดได้เลยค่ะอันนี้นะคะมอเตอร์ได้ทำงานแล้วค่ะก็จะเรานะคะจะเจาะเหล็กนะคะในขนาดเท่าไหร่นะคะเราก็ใส่ดอกสว่านในขนาดเท่านั้นได้เลยนะคะการเจาะนะคะไม่ยากเลยค่ะเราก็ใช้เครื่องจักรนะคะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นพอเราใช้งานเสร็จนะคะเราก็กดปิดเครื่องแค่นี้เลยค่ะ
คุณครูจะมาแนะนำในเรื่องของเครื่องจักรกลที่ ในขั้นสูงขึ้นนะครับ จากงานเครื่องมือกลเบื้องต้นนะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง กัดแนวตั้งนะครับ ซึ่งเครื่องกัดจริงๆแล้วมันจะมีอยู่สองประเภทนะครับหนึ่งเครื่องกัดแนวนอน เครื่องกัดแนวตั้ง ซึ่งตัวนี้จะเป็นเครื่องกัดแนวตั้งนะครับ ในเครื่องจักรนี้นะครับ เราจะใช้เรียนในรายวิชาอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น นะครับ วิชาผลิตชิ้นส่วนเครื่องกลหนึ่งผลิตชิ้นส่วนเครื่องกลสองผลิตชิ้นส่วนเครื่องกลสามนะครับ อุปกรณ์จับยึดต่างๆนะครับ ในรายวิชาของช่างกลโรงงานนะครับ ซึ่งลักษณะการขึ้นรูปก็จะเป็น เครื่องจักรที่เดินกัดเดิน แมทชิ่งชิ้นงานนะครับสามแกนนะครับ มีแกน x แกน y และแกน z นะครับ ส่วนเครื่องกัดอีกประเภทหนึ่งก็คือเครื่องกัดแนวนอนนะครับ จะใช้ผลิตชิ้นส่วนประเภทเฟืองนะครับ เฟืองตรง เฟืองเฉียง เฟืองดอกจอกนะครับ ครูจะมาแนะนำเครื่องจักรที่ใช้ในสาขาวิชาช่างกลโรงงานอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ก็คือ เครื่องเจียระไนราบนะครับ จริงๆแล้วเครื่องเจียระไนจะมีอยู่สองประเภทหลักๆที่ใช้ในงานเครื่องมือกลในสาขาช่างกลโรงงานเรานะครับ ตรงหน้าเราคือเครื่องเจียระไนราบ และอีกชนิดหนึ่งก็คือเครื่องเจียระไนกลมหรือเครื่องเจียระไนเพลานะครับ แต่วันนี้คุณครูจะมาแนะนำในเรื่องของเครื่องเจียระไนราบนะครับ เครื่องเจียระไนราบนะครับ เป็นเครื่องจักรที่ ใช้ผลิตชิ้นงานนะขั้นตอนสุดท้ายคือการเก็บละเอียดเราเราผลิตชิ้นงานเนี่ย จากเครื่องกัดเครื่องกลึงหรือเครื่องใสอะไรต่างๆสุดท้ายแล้วนะครับ เครื่องเจียระไน จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการปรับผิวให้เรียบให้มีความ สวยงามนะครับ
ในหลักสูตรทางการช่างกลโรงงานของเรานะครับในระดับชั้นปวชสองปวชสามนะครับพวกเราต้องเรียนนะครับวิชา ซี เอ็น ซี พื้นฐานนะครับซึ่งนี่นะครับก็เป็นในส่วนของ เครื่องกลึงนะครับเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี พื้นฐาน เครื่องกลึงนะครับก็จะมีนะการระบบการทำงานโดยการควบคุมด้วยระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมีการเขียนโปรแกรมนะครับโปรแกรมการทำงานนะครับของโปรแกรมแล้วก็สั่งการให้เครื่องจักรนะครับทำงานอัตโนมัตินะครับลักษณะของชิ้นงานนะครับเครื่องกลึงจะทำงานอะไรบ้างนะครับสามารถกลึงได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับกลึงเกลียวอัตโนมัตินะครับกลึงปลอกอัตโนมัติกลึงปาดอัตโนมัติหรือแม้กระทั่งการกลึงคว้านขึ้นรูปชิ้นงานต่างๆนะครับเพื่อให้ได้ชิ้นงานชิ้นส่วนเครื่องจักรกลนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของเครื่องกลึงนะครับ ซี เอ็น ซี นะครับที่มีระบบการทำงานด้วยการควบคุมระบบด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ
ครูก็จะมาแนะนำในเรื่องของ เครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี นะครับซึ่งเมื่อเราเรียนในเรื่องของเครื่องจักรกลแมนนวลแล้วนะครับ ในเรื่องของเครื่องกัดวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี นะครับหรือ เครื่อง Machining Center หรือเครื่องกัด ซี เอ็น ซี นะครับ เริ่มโดยการนะครับมาดูนะครับและวันนี้คุณจะมาแนะนำในนะครับในเรื่องของโปรแกรมการใช้งานนะครับตัวนี้คือตัวอย่างของโปรแกรมนะครับ อ่ะต่อไป จะเป็นเครื่องจักรนะตัวนี้เขาเรียกว่า Machining Center หรือ Mini ซี เอ็น ซี ของเราเนี่ยมันจะเป็นเครื่องขนาดเล็กนะครับจริงๆแล้วในโรงงานอุตสาหกรรมจะเป็นเครื่องขนาดใหญ่นะครับ สื่อ วันนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ มันจะเป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนของเรานะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เครื่องจักรกลเครื่องกัดเนี่ยเราจะใช้งานด้วยวิธีการ แมนนวลหรือใช้มือในการควบคุมนะครับ แต่ตัวนี้ Mini ซี เอ็น ซี เนี่ยเราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้ คอมพิวเตอร์ในการควบคุม ซึ่งเครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี Mini ซี เอ็น ซี ตัวนี้นะครับ มันจะเคลื่อนที่อยู่สามแกนเหมือนกันเหมือนเครื่องกัดตัวใหญ่เลยครับ แต่การเคลื่อนที่ต่างๆนะครับ จะใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมนะครับ ลักษณะการชิ้นงานที่ได้ออกมาจะเป็นรูปร่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอันนี้ก็คือการกัดเป็นตัวอักษรนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะครูอยู่ที่ห้องการเรียนเขียนแบบนะคะ ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ เรามาดูบรรยากาศกันเลยนะคะ นี้นะคะคือโปรแกรมนะคะที่ครูใช้ในการสอนวิชาเขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะครูยกตัวอย่างนะคะคือภาพชิ้นงานสามมิตินะคะที่ครูใช้สอนนะคะ และการลง drawing นะคะ การลง drawing นะคะ สามารถนำไปใช้นะคะในรายวิชาต่างๆ ที่เป็นงานปฏิบัติได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น งานเครื่องมือกลเบื้องต้นนะคะ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ